สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดี เอฟ ซี หลาวอิงสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกคนครับสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยแพงแพงมื้อนี้เฮาสมีข่าวดีบอกพี่น้องครับ คลิปมื้อนี้มันที่ยี่สิบสี่กันยายนสองห้าหกเจ็ดครับพี่น้อง วันที่ยี่สิบสี่กันยายนสองห้าหกเจ็ดนี่เป็นอย่างวันที่ นี่ช่วงที่อัดคลิปนี่คือตอนกลางวันครับตอนกลางวัน การเตรียมงานของสาวน้อยเพชรแพงคือวันเปิดฤดูกาลครับ บรรยากาศเพิ่นเตรียมงานเพิ่น กลางวันเพิ่นก็ซ้อมเพราะว่าตอนกลางเว้นตอนเย็นนี่เพิ่นก็สิแสดงพี่น้องเพิ่นกลางเว้นเพิ่นก็ซ้อม เพิ่นเตรียมที่กับงานนี่การเปิดโตครับ เปิดฤดูกาลต่อออกมาเป๊ะ เพิ่นใส่ใจทุกรายละเอียดเพิ่นซ้อม แม้กระทั่งจะแสดงมื้อแลงมันก็ซ้อม พี่น้อง ถือว่าเพิ่นสุดยอดเพิ่นเห็นเพิ่นอ่า มีคุณภาพความหมายคือเพิ่นบ่เฮ็ดดอกลวกเพิ่นเต็มที่กับงานขนาดเพราะว่า จะจะแสดงมื้อแลงแล้วเพิ่นยังซ้อมแทนที่เพิ่นจะพักไปแสดงมื้อแลงนี่ เพิ่นซ้อมทุกรายละเอียดเลยสำหรับอ่าสาวน้อยเพิ่นแพงก็ถือว่า ก็ถือว่าสุดยอดครับแต่ว่าข่าวดีก็มีอีกหนึ่งข่าวดีก็คือ คืนวันที่ยี่สิบสี่เปิดวงอีหลาครับอีหลาเองได้หายเสียง หายหายป่วยแล้วครับบ่อ่าดีขึ้นหรือว่าดีขึ้นแล้วครับพี่น้อง ดูดูจากสีหน้าในคลิปอ่า เพราะเออ่าคลิป เสียนนท์นะครับเสียนนท์แม่บีเพิ่น เพิ่นลงมานี่อีหลาเฮาก็เห็นเว้าแบบสดชื่นครับสดชื่นแสดงว่า เป็นข่าวดีครับเพราะว่าหลังจากน้องไป หลังจากน้องไปไอ้บ่สบายแล้วไปแสดงอยู่ห้างวิทโกของงานเฒ่าแก่น้อยเสียงน้องบ่มีก็ได้พักไปมือ มือหนึ่งสองมือสองสองมือพี่น้อง กะน้องกะ ดีขึ้นแล้วพี่น้องดีขึ้นผู้ใด จะไปเบิ่งน้องวันที่ยี่สิบสี่นี่ก็เตรียมตัวเลยครับหรือเข้ากลุ่มปิดเลยก็ได้ ก็คือข่าวดีก็ มาแจ้งพี่น้องว่าอีหลาของเองเฮานี่ ดีขึ้นแล้ว นะหายป่วยแล้วพี่น้องหายป่วยแล้วหายป่วยแล้วกะ อ่าเป็นที่ เป็นข่าวดีสำหรับพ่อพ่อมี เอฟ ซี ครับอีหลาเฮาก็เห็นอยู่หน้ากล้องเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สบายใจได้แล้วว่าอีหลาเฮามาเย็นอ่า งานมันเปิดวงอีหลาก็จะโซ่มาอย่างสวยงามคือ คือเก่า ที่เฮาวางไว้แต่ จะโซ่ได้รูปแบบไหนเฮามาติดตามกันครับว่าแรกนี่เพิ่นจะโซ่ในแบบใดผู้ใดอยากฮู้ก็เข้าไปกลุ่มปิดแล้วครับ กลุ่มปิดสาวน้อยเพชรแพง อ่าทักไปเพจสาวน้อยเพชรแพงกลุ่มปิดบัตรหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทครับ กะคลิปนี้มันอย่างไรพี่น้องคลิปนี้เอาความเคลื่อนไหวของ บรรยากาศงานบรรยากาศงานอ่า เพิ่นเตรียมงานจะแสดงเนาะครับบรรยากาศงานเปิดวงต่างๆตอนกลางวันเพิ่นยังกำลังเฮ็ดเวทีแล้วก็มีการซ้อม ซ้อมบรรยากาศซ้อมบรรยากาศซ้อมให้มันแน่นอนให้มันเป๊ะสำหรับคิวเนาะครับเนาะ กับบรรยากาศทั่วไปกะ บ่มีฝนพี่น้องแต่ฟ้าก็สีครึมๆมันก็เป็น นี่เป็นหมายอาทิตย์ดีเพราะฟ้าครึ้ม ฟ้าครึ้มมันก็บ่แม่นแดดแดดบ่จ้าเนาะก็สามารถเฮ็ดกิจกรรมอย่างอื่นได้เฮ็ดกิจกรรมแบบบ่ฮ้อนครับ คลิปนี้ก็เอาความเคลื่อนไหวของ บรรยากาศงานสาวน้อยเพชรแพงมาฝากพี่น้องครับ กับคลิปนี้ ก็เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องคลิป หลังจากงานจบแสดงแล้วเราค่อยมาคุยกันว่าวิเคราะห์งานกันมาขึ้นผู้ใดเด่นผู้ใด งานเป็นจังได คลิปนี้ อย่าลืมติดตามบ้านนอกออนชอนนะครับเด้อกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปจะนำข่าวเสนอดีๆของอีหลาอุ๋งอิ๋งของสาวน้อยเพชรแพงในมุมดีๆมาฝากพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ